ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by นิชิโนะสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเราดูข่าวฟุตบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเย็นนี้ มาดูกันหน่อย สี่กองหน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของอากิระนิชิโนะ โดยกันนี้ทางอากิระนิชิโนะนะผมอยู่ระหว่างการเข้าชมเกมไทยลีกนะฮะเพื่อค้นหาผู้เล่นไทยเข้าสู่ทีมชาติไทยเพื่อทำสองภารกิจสำคัญในช่วงต้นปีหน้าในศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี และก็ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพนะฮะ ซึ่งหนึ่งตำแหน่งนะผมสำคัญที่ทางอากิระนิชิโนะนะฮะต้องเน้นไปในเรื่องของคุณภาพมากๆเลยนั่นก็คือผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าซึ่งสี่กองหน้าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ของยุคอากิระนิชิโนะ โดยจะมีใครกันบ้างนั้นเรามาดูกันเลยครับเริ่มจากคนที่หนึ่งนะฮะก็จะเป็นณัฐวุฒิสุขสุ่มของทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะฮะคนนี้สร้างโอกาสจังหวะในการยิงประตูเยอะแยะมากมาย ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะผมของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะรูปร่างสูงใหญ่เป็นตัวพักบอลในแดนหน้าได้ดี ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตาของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นกันโดยเขาคนนี้มีความสามารถในการเลี้ยงดวลตัวต่อตัวสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งได้ดีนะครับและก็คนสุดท้ายนะผมคนที่สี่ก็จะเป็นอาทิตย์บุญจินดาของทางโปลิศเทโร เอฟ ซี คนนี้เข้าปะทะยังกัดเดอะฮักนะครับผมแข็งแกร่งซะเหลือเกินนี่ก็เป็นการพูดถึงสี่กองหน้าใจเด็ดนะผมของทางทีมชาติไทยนะฮะในยุคใหม่ในยุคของอากิระคนนี้นี่เองครับและท่านผู้ชมคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะผมจะมีมากกว่านี้ไหมและจะมีใครเพิ่มเติมเข้ามามากกว่านี้ไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับงานนี้ยังไงก็อย่าลืมติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาชี้จุดทำชิมิสึพ่ายนาโกย่าแกมปัส โดยกันนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะผมกองหน้าของทางชิมิสึเอสเพานะฮะชี้ทีมโชคร้ายไปหน่อยที่เสียประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกมให้กับทางนาโกย่าแกมปัสรวมกับความผิดพลาดของทุกคนส่งผลให้ทีมพ่ายแพ้ในเกมนี้พร้อมยังระบุว่าที่ผ่านมานั้นดีใจนะฮะที่สามารถทำประตูได้แต่ผลงานที่มีนั้น ยอมรับนะว่ายังทำได้ไม่ดีพอนะฮะ โดยควันหลงเกมเจลีกที่ทางนาโกย่าแกมปัสเปิดสนามโตโยต้าสเตเดียมไล่ถล่มทางชิมิสึเอสเพาด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาโดยเกมนี้ธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบ นั่นเอง โดยการนี้ธีรศิลป์แดงดาระบุเลยว่าเราทำการบ้านมาแต่ก็โชคร้ายที่เราเสียประตูตั้งแต่ต้นเกมซึ่งมันเร็วเป็นอย่างมากเลยนะฮะทำให้เป็นการเริ่มเกมที่ยากลำบากของเราการเสียประตูตั้งแต่ต้นเกมนั้นทำให้เรานั้นทำเกมยากเหลือเกินและก็ความผิดพลาดหลายอย่างเป็นเกมในครึ่งแรกที่ยากลำบากซะเหลือเกิน นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้สอบถามผลงานส่วนตัวมาว่าหากนับในช่วง ห้า เกมหลังสุดเนี่ยธีรศิลป์ยิงได้ถึง สอง ประตูมีความคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มการเล่นของตนซึ่งเจ้าตัวกล่าวมาว่าดีใจที่ทำประตูได้แต่ใน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นแต่ผลงานที่มีร่วมกับทีมก็ยังทำได้ไม่ดีพอครับนี่นะฮะก็เป็นคำพูดถ่อมตัวของทางธีรศิลป์แดงดาคนนี้อีกครั้งนะฮะที่ช่วยทีมเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะไปได้นะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กิเลนพลังหนุ่มแดนเล่สุพรซัดนำเมืองทองยัดเยียดแพ้แรกให้กับทางราชบุรี โดยกันที่ทางแดนเลนะครับผมยอดดาวยิงกิเลนพยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นผนึกกำลังนะครับกับเจ้าตาสุพรไปนากาตาโพนะครับยัดเยียดความประชัยให้กับทางราชมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เปิดซิงพ่ายเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ทำให้ทีมเยือนยังคงมีทั้งหมด สิบสาม แต้มเท่าเดิมหลังแข่งไปทั้งหมด หก นัดส่วนเมืองทองลงสนามไป เจ็ด นัดมี สิบ แต้มนั่นเอง ในศึกรีสตาร์ทของไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันที่ผ่านมาครับโดยกันนี้ที่สนาม เอส ซี จี Stadium เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นเกมในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ เจ็ด ในคู่ระหว่างกิเลนพยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นทีมอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนที่มี เจ็ด แต้มจากทั้งหมด หก นัด เปิดบ้านรับมือราชมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนที่มี สิบสาม แต้มจากทั้งหมด ห้า นัด โดยกันนี้นะผมเริ่มมาได้แค่ แปด นาทีนะฮะใบเหลืองแรกของเกมเป็นทาง ซาดอมีซาเยฟกองกลางของเจ้าถิ่นกิเลนพยองรับไปนะฮะจากจังหวะที่ไปอัดใส่รอสเซมี่คาราบูเอผู้เล่นของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่กำลังเลี้ยงบอลบริเวณกลางสนามนาทีที่สามเจ้าบ้าน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นเกือบได้ประตูออกนำจากจังหวะที่ซาดอมีซาเยฟ ได้โอกาสลองซัดด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งไปสลับกองหลังของทีมเยือนเปลี่ยนทางทว่า อุกฤษวงมีมายังมีปฏิกิริยาไวพอที่จะพุ่งบินไปปัดไว้ได้ทันควันครับ ครึ่งชั่วโมงต่อมานะผม เอส ซี จี เมืองทองนั้นได้ประตูขึ้นนำจนได้จากจังหวะที่วินเรนพอตเปิดบอลจากแดนหลังไปข้างหน้านะฮะให้กับแดนเลสามารถหนีเช็คกับดับล้ำหน้าหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับทางอุกฤษวงมีมาโดยมีเกียรติศักดิ์เจียมอุดมแบ็กซ้ายของทีมเยือนพยายามวิ่งเบียดแต่ก็เอาไม่อยู่นะฮะก่อนที่แดนเลคนนี้จะโยกหลบทั้งสองคนและก็ยิงด้วยขวาส่งบอลเข้าประตูไปอย่างเหนือชั้นช่วยเจ้าถิ่นออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ มาตอนที่ครึ่งหลังที่ หกสิบ นะฮะทีมเยือนของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นั้นก็ได้ได้ประตูตีเสมอจนได้จากจังหวะที่ทางสตีเวนลองจิสได้เปิดบอลจากริมเส้นทางฝั่งขวาเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่ฮาเวียร์ปาตินโยจะโฉบเข้ามามงจ่อๆเข้าประตูไปแบบไม่เหลือซากนะฮะทำให้พลพรรคราชมังกรตามตีเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นนะผมที่ เจ็ดสิบห้า นะฮะกลายเป็นฝั่งเจ้าถิ่น เอส ซี จี เมืองทองที่มาได้ประตูขึ้นนำจากทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี อีกครั้งเป็น สองต่อหนึ่ง จากจังหวะที่ทางสรวิทย์พันทองได้บอลกลางหน้าปากประตูนะฮะก่อนจะแทงทะลุช่องไปทางขวาและก็เป็นสุพรไปหน้าตาตาโพนะฮะแบ็คขวาที่วิ่งขึ้นมาเติมเต็มได้ยิงส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายซึ่งถือเป็นการยิงฉลองให้กับตนเองหลังเพิ่งมีชื่อถูกอากิระนิชิโนะนะฮะเรียกทีมชาติไทยเข้าแคมป์เก็บตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้มาหมาดๆอีกต่างหากครับและช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะฮะก่อนจบเกมไป เอส ซี จี เมืองทองนั้นเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ทำให้ทัพกิเลนผยองลงสนาม เจ็ด นัดมีเพิ่มเป็น สิบ แต้มส่วนทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นั้นลงสนาม หก นัดยังมีทั้งหมด สาม แต้มเช่นเดิมครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทั้งสองทีมจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมนี้โดย เอส ซี จี เมืองทองนั้นมีคิวยกพลนะฮะขึ้นบกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี ที่สนามแพสสเตเดียมซึ่งจะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปส่วนทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นั้นจะกลับไปเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ที่สนามมิตรผลสเตเดียมจังหวัดราชบุรีเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นเดียวกันครับ มานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทาง เอส ซี จี นะผมก็สามารถเอาชนะราชบุรีมิตรผลไปได้นะผมในเกมเกมนี้ไป สองต่อหนึ่ง กันเลยทีเดียวเกือบแล้วไหมล่ะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ วีระเทพสุดปลื้มเมืองทองคว้าชัยเก็บสามแต้มล้ำค่าได้ โดยกันนี้ควันหลงหลังเกมที่ทาง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากทางเดลเลและก็สุพรปีณตาตาโพนะฮะเก็บสามแต้มสำคัญได้สำเร็จนั่นเองหลังเกมทางด้านทางวีระเทพป้อมพันธ์นั้นกองกลางจอมเทคนิคของทีมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมได้ออกมาเผยมาว่ามันเป็นเกมที่ยากนะฮะที่ทางราชบุรีนั้นคือทีมที่แข็งแกร่งแต่เราเองก็ช่วยกันเล่นช่วยกันสู้นะฮะและก็ได้สามคะแนนล้ำค่านะผมขอบคุณแฟนทุกคนทั้งที่มาเชียร์ในสนามรวมไปถึงจากทางบ้านนะฮะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขที่ได้เห็นเมืองทองของเรากลับมาชนะกันอีกครั้งสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทาง เอส ซี จี เมืองทองนั้นจะบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะฮะเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้ไทยลีกต้องลุกเป็นไฟ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ พรามแบงคอกเปิดตัวธีรศักดิ์เผยพิมายดาวยิงนักเรียนขาสั้น โดยกันนี้ธีรศักดิ์เผยพิมายย้ายเข้ารังพรามแบงคอกนะฮะต้องบอกว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่สร้างทีมได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับพรามแบงคอกทีมในศึกออมสินเนชั่นแนลลีก สองพันยี่สิบ หรือที่สามโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลที่ล่าสุดพวกเขาเสริมทัพนักเตะชื่อดังระดับฟุตบอลโรงเรียนอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายดาวยิงจากทางโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีโดยเจ้าตัวเป็นดาวซัลโวรายการแชมป์กีฬาเจ็ดสีอีกต่างหากครับ โดยกันนี้ทั้งนี้นะผมธีรศักดิ์เผยพิมายคนนี้ได้ถือมาว่าเป็นที่รู้จักกันดีในฟุตบอลนักเรียนนอกจากทางแชมป์กีฬาเจ็ดสี ก็ยังมีฟุตบอลเกเตอร์เรส ห้าต่อห้า ฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษาเป็นต้นนะฮะ เนื่องจากเจ้าตัวได้ดาวซัลโวมาแล้วในทุกรายการที่ลงแข่งขัน ทว่าเดี๋ยวนี้เป็นการผลักดันของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐกุนซือทีมลูกหนังโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีที่อยากต่อยอดเส้นทางลูกหนังให้กับลูกศิษย์ของเขาสำหรับฟุตบอลไทยลีกสามนั้นมีกำหนดจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่สามตุลาคมนี้และจะปิดฤดูกาลในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้นะฮะตามมาตรการของทางสบคนั่นเองซึ่งจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมแบบจำกัดจำนวนนะฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสายฟ้านกอินทรีพรามแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยถูกจัดให้อยู่ในโซนกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลที่มีทั้งสิ้น สิบสี่ ทีมโปรแกรมนัดแรกนะครับผมจะบุกไปเยือนกับเดอะบิ๊กแบร์นนทบุรียูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปแข่งขันณสนามกีฬาจังหวัดนนทบุรีนะครับงานนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้พรามแบงคอกเนี่ยก็เปิดตัวธีรศักดิ์เผยพิมายนะฮะดาวยิงนักเรียนขาสั้นเข้าสู่ทีมอีกครั้งก็ถือว่างานนี้ศึกทีสามก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by นิชิโนสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ